สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมครับฟรีคิงเกมเมอร์ Channel ครับนี่ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ Lifeboat เอส จี นะครับ โอเค เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เฮ้ย login ไหมวะ โอเค Welcome to Lifeboat นะครับ นี่เราจะไปเล่น The Survival Game นะครับ เฮ้ย วี ไอ พี เว้ย เจ๋ง จอยเข้าไปเลย โอเคด่าน What โอเคก็ใช้ได้นะครับ คนไทย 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 เอ่อ ถ้าใครรู้ว่าคนไทยชอบเล่น เอส จี อะไรก็บอกกันด้วยนะครับ เอส จี แปดหก หรือเปล่านะครับ ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ ว่าคนไทยชอบเล่น Lifeboat อะไรนะครับ โอเค ขณะนี้เหลืออีกหนึ่ง หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับ อืม เราจะไปเอากล่องข้างหน้าแล้วก็ขึ้นในบนนี้เปล่าวะ จะไปท่อดิไอ้ท่อไหนวะนั่นไงท่อ แล้วผมขอกล่าวสวัสดีนะครับทุยสวัสดีแล้วไง อืม ไปแอบ go คือทุยโอ้ชิบหายแล้วโอ้ก็คือ ถ้าไม่รู้ชื่อผมก็อภัยนะครับ เมื่อกี้นะครับ คือชื่อนะผมนะครับ เพื่อนส่งมา จะส่งในตอนนี้ว่าอืมเหลืออีกสามสิบวิโอเค เริ่มละ ไป วิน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  ชิป อ้ายไปหอแล้วครับ สิบห้าวินาที จะเปิดเลยนะ เปิดกันตีกัน วิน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  มันไม่สว่างวะ โอ้ทอดตก อืม วินวินครับวินครับวิน วิน เออมีเหตุ มีเหตุ มีเหตุ ก็ ช่วงนี้จะ ไม่ค่อยอัด ไม่ค่อยอัด Minecraft นะครับ แต่จะอัด ดราก้อนบอลแทนนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายดี Minecraft ผมไม่มีเวลาอัดเท่าไหร่ อืม อืม ไหนว่า เจอกล่องแล้ว มีแค่นี้ครับ เอาไงดี เออ ใครเจอผมทักได้ครับ ผมชื่อนี่ครับ ข้างล่างเนี่ย โอเค เออ มีใครอยู่นี้ เฮ้ย นั่นไง ชิบหายละ มีคนมี มีคนอยู่ ตรงนั้น เขามีดาบ แต่ฉันจะหนีจากเขาไปได้ ทุยร้องเพลงเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ ขอดาบหน่อยเซ่ไม่มีดาบในกอง ดาบ มันมาแล้ว มาเลยยังวะ ไม่รู้แหละ เฮ้ย เน็ต โอ้โห เฮ้ย ชิป หนีก่อนเลย มาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ต้องรอไปหาคน คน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 นั่นไง โอเค ตายละหนึ่ง เออชิบหายละ ยศเออ อืมเออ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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ เรียบร้อย โอเคโอ้ใครตีเหรอวะเนี่ย อืม วี ไอ พี สั้นๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย